อร่อยยกนิ้วกับนิกเล่งหงครับวันนี้นิกพาทุกท่านมาอยู่ที่ร้านโกอ่างนะฮะข้าวมันไก่ประตูน้ำนั่นเองนะฮะที่นี่เนี่ยเขาเปิดทุกวันนะท่านผู้ชมเปิดด้วยกันสองรอบก็คือหกโมงเช้าถึงบ่ายสองนี่คือรอบแรกรอบที่สองเขาคือสามโมงถึงสี่ทุ่มนั่นเองนะฮะร้านนี้เนี่ยเปิดมากว่าหกสิบสามปีแล้วตอนนี้เนี่ยมีถึงหกสาขาด้วยกันร้านของเขาตั้งอยู่ที่ปากซอยเพชรบุรีสามสิบนะครับผมเมนูอร่อยยกนิ้วในวันนี้ฮะนั่นก็คือไก่ตอนจานใหญ่นั่นเอง ข้าวมันไก่ของที่นี่นะเป็นกรรมวิธีการหุงที่ส่งต่อรุ่นสู่รุ่นมาถึงรุ่นที่สามแล้วที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำจิ้มที่เป็นสูตรพิเศษของทางร้านมาลองชิมกันดีกว่านะฮะ ตัวข้าวเนี่ยจะมีความมันและแห้งและมีความหอมไก่ตอนนี่นี้ไม่ต้องพูดอยู่แล้วเพราะว่าเขาเนี่ยทำมาหกสิบกว่าปีเนี่ยตอนนี้เขาเจอเขาเรียกว่าคู่ค้าที่แบบสามารถทำไก่ให้เขาได้ perfect แบบนี้ทุกครั้งแล้วก็ดูแลจากฟาร์มโดยตรงและเป็นไก่ตอนแท้ต่อที่เมนูต่อไปเลยดีกว่าปะเป็นหมูอบเครื่องเทศนั่นเอง ที่นี่เนี่ยเขาใช้เป็นส่วนสันคอมันติดมันหน่อยๆอะมันจะมีทั้งเนื้อแล้วก็จะมีทั้งมันมีทั้งความหวานทั้งความกลมกล่อมอยู่ในนี้นะฮะและน้ำราดของเขาเป็นน้ำราดแบบสไตล์จีนซีอิ๊วซีอิ๊วหน่อยๆนิกชอบมากเลยอะดีมากเลยเวลามาทานร้านแบบข้าวมันไก่แบบนี้นะท่านผู้ชมก็ต้องไม่พลาดเลยกับเมนูนี้ครับมะระตุ๋นซี่โครงหมูนั่นเองท่านผู้ชมนี่ใช้เวลาตุ๋นนานมากกว่าสองชั่วโมงครึ่งเลยนะฮะ อืมอืมหนึ่งก็คือรสชาติน้ำแกงเนี่ยก็ต้องเข้ากับตัวน้ำมะระได้ดีนะคืออันนี้เนี่ยทำมาได้ดีพอกินน้ำซุปกับตัวมะระเข้าไปเนี่ยมันจะไม่มีความขมเขาปรุงรสได้ดีนะมันจะมีกลิ่นอายของมะระอยู่ในนี้ด้วยนะและสุดท้ายเลยที่มาเพิ่มความหวานก็คือนี่ฮะ ซี่โครงหมูนั่นเองนะผู้ชม โอ้ท่านผู้ชมวันนี้ได้กลับมาเจอข้าวมันไก่ที่อยู่คู่ฟ้าเมืองไทยมากว่าหกสิบสามปีกับร้านโกอ่างข้าวมันไก่ประตูน้ำนะฮะวันนี้เนี่ยที่ดิกพามาเนี่ยก็คือสาขาที่ตั้งอยู่ที่ปากซอยเพชรบุรีสามสิบนะร้านนี้เนี่ยเปิดทุกวันเขาเปิดสองรอบนะฮะหกโมงเช้าถึงบ่ายสองรอบแรกรอบที่สองเนี่ยตอนบ่ายสามถึงสี่ทุ่มนะและตอนนี้เนี่ยมีถึงหกสาขาแล้วนะครับวันนี้ขอปิดท้ายด้วยนี่เลยฮะชาอู่หลงก้านอ่อนตราชาตามือนั่นเองครับผม ทานเข้าไปแล้วหอมปากหอมคอจริงนะท่านผู้ชมปิดท้ายมื้ออร่อยได้สมบูรณ์แบบสุดๆเลยฝากไว้เลยนะฮะกับชาอู่หลงก้านอ่อนตราชาตามือนั่นเองเขาเนี่ยคัดยอดพันธุ์ชาอู่หลงก้านอ่อนบนยอดดอยชั้นดีนะครับผ่านขบวนการผลิตแบบพิถีพิถันนะฮะจนได้ชาอู่หลงก้านอ่อนสีเหลืองทองครับที่มีรสชาติเข้มข้นหอมอร่อยและสามารถดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะฮะท่านผู้ชมสามารถหาซื้อได้นะครับที่หน้าร้านชาตามือ หนึ่งร้อยยี่สิบ สาขาทั่วประเทศไทยนะ หรือว่าสามารถสั่งออนไลน์ที่ Shopee Lazada นะฮะ search เป็น Official Account ของชาตามือเท่านั้นนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดนะฮะแอดชาตามือนะครับ และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีนะฮะที่ขาดไม่ได้เลยครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรนะฮะ มีแบบทั้ง original แล้วก็ขิงผง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใส่น้ำตาลเลยนะฮะ หาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม มีทั้ง Big C Max Value ซี เจ Express Lotus Foodland แล้วก็ Villa Market นะครับ หรือว่าช่องทางออนไลน์ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดนะฮะ แอท Herbal House นะครับผม Shopee Lazada search คำว่า Herbal House underscore official ครับผม และเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับ กลับมาติดตามกันต่อนะครับ ว่าผมนิกเล่งหงเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปอร่อยที่ไหนกันต่อ กับอร่อยยกนิ้วจ้า